ก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม War Thunder นะ วันนี้เราอยู่กันในโซนของสงครามฟ้าลั่นนะ ก็ช่วงนี้เราจะเล่นแต่เครื่องสายอเมริกานะครับ เพราะว่าผมอยากได้ T51 มาแต่งเครื่องนี้นะฮะ ก็ เดี๋ยว ลุยเลยนะครับ ก็เดี๋ยวตานี้เราเล่นแบบไม่คิดชีวิตเลยนะครับ ตายก็เล่นใหม่เรื่อยๆเลยนะครับ ตอนนี้เราก็ถึงช่วงที่น่าตื่นเต้นที่สุดของเกมโหมดเครื่องบินนี่นะครับ ก็คือช่วงไต่ระดับนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเจอกันตอนผมไต่ระดับเสร็จแล้วนะครับ ก็ลุยเลยครับ เล่นแบบไม่คิดชีวิตครับ บุกอย่างเดียวครับ ตานี้ ก็คันเมื่อกี้เขาบินตกของเขาเองนะครับ ผมกะจะเล่นเขาสักหน่อยนะครับ จังหวะไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเราไต่กลับไปใหม่ก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราเอาคันข้างหน้าครับช่วยเพื่อน เดี๋ยวความเร็วเขาก็ตกมาหาเราเองนะ ตกแล้วฮะ ตกแล้ว เสร็จหน้างานนี้ เดี๋ยวเราไล่เลยนะ โอ้เขาอยู่ใกล้สนามบินแล้วอ่ะ กลับมานี่ กลับมาให้ฉันยิง เอ้ย ไม่ได้แล้ว ตอนนี้ความเร็วเรายังเหลืออยู่ เราไล่บี้ต่อเลย โอ้ ใกล้สนามบินด้วย บุกครับบุก ตอนนี้เราจะแจก AA ฝั่งเขานะ โอ้โห AA เขายิงคมมาก เราได้ครับ แต่เราโดน AA ยิงครับ บุกทะลวงจริงๆฮะ บุกยันฐานเลย ไปครับ ลุยต่อไม่ต้องคิดมาก
Attention to the designated grid zone. Attention to the designated grid zone.
I agree.
ก็ด่านนี้นี่เมฆเยอะมากเลย เล่นยากนะครับ ถ้าใครไม่ได้อัพ skill การมองเห็นของนักบิน เราไม่รู้จะยิงคันไหนนะ เดี๋ยวเราตาม P36 คันนั้นเลยนะ เขายิงคันไหนเราเอาคันนั้นด้วยนะ ไปฮะ สาย support นะรอบนี้
The enemy is winning.
ก็คันที่อยู่เพดานบิน 3,600 เหมือนเราเนี่ย เราสู้เขาไม่ได้นะ เพราะว่าเลยเพดานบินของเราไปแล้ว เพดานบินของเราบินดีที่สุดที่ 3,000 นะ นี่เกือบ 4,000 แล้ว I16 ก็อย่าไปยุ่งนะ เขาเลี้ยวเร็วกว่าเรา เหมือน P36 เขาจะไปให้เขาลุมยิงนะฮะ เดี๋ยวเราเล่นแยก4นี่ไง เราเอาแยก1ครับ พูดผิดฮะ ลุยเลยฮะ ถลกหนังแยก1กัน P66 ก็มี เร่งเครื่องใส่เลย ข้างหลังไม่มีนะ ถ้าเขามาข้างหลังนี่เราสลัดยากนะครับ ผมยังเล่นไม่เก่งยังสลัดไม่ออก P39 โดนเล่นแล้วนะ เรายังไปไม่ถึงเลย เขากำลังมาหาเราแล้ว เราตบแยก โอ้ บินแบบ ยิงยากมากเลยครับเนี่ย เราโดนจีล็อกแน่เลย โอ้โห โดนจีล็อกเลยนะ เองเลย แยกอยู่ไหนอ่ะ เราไต่ขึ้นไปใหม่นะ เออ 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 เขายังตามไม่เลิกเลย เราไปเล่นไอ16ครับ โอ้โห ไม่โดนด้วย ไต่ขึ้นไปใหม่นะครับ โอ้เต็มเลยข้างหลังเรา บุกทะลวงครับ บุกทะลวง ไม่มีปานี ไปครับ ไม่น่ารอดแล้วนะเนี่ย เยอะขนาดนี้นะ ไม่รอดแล้ว ไม่รอดแล้ว บ๊ายบาย <laughs> เจอกันตาหน้าฮะ เฮ้ย P38 น่าเล่นนะ แต่เครื่องใหญ่นะ เราน่าจะเลี้ยวสู้ไม่ได้นะ เครื่องใหญ่นี่น่าจะเล่นโฉบยิงนะ เดี๋ยวเราเล่นเครื่อง P39Q5 เหมือนเดิมนี่แหละครับ สนุกดี ตั้งแต่อัปเดตรอบที่แล้วเนี่ย ภาพสวยขึ้นนะครับ แล้วก็แหลกขึ้นด้วยฮะ
Attention to the map! Attention to the designated grid square.
เดี๋ยวรอบนี้เราเล่นแบบโฉบยิงนะ เราไต่เน้นระดับความสูงนะ เราจะไต่แบบออกข้างนะครับ ไต่ไปตรงที่คิดว่าไม่มีศัตรูอะครับ เพราะว่าเราจะเล่นแบบ Energy ลุยเลยครับ มีศัตรูมา ก็ระหว่างแต่ระดับเนี่ยก็มองด้วยนะว่าทีมเราไปถึงไหนแล้ว ถ้าเขาหายนะ อ๋อ อยู่นี่ เราเห็นแล้ว เราบินไปเรื่อยๆฮะ
We are losing.
โอ้โห เขาฟาร์มพื้นเยอะเลยนะ เขาทำเราเสียแต้มเยอะมากเลยคันนี้ เราต้องเก็บนะครับ ไม่งั้นแพ้นะ เขาไปถล่มรถถังผมหมดเลย แต่ยังอีกไกลนะ เราก็เร่งเครื่องไปเรื่อยๆให้เดี๋ยวก็ถึง ตรงนู้นก็มี IL2 นี่ <laughs> ช่วยเพื่อนกันดีกว่า ไม่เป็นไรเพื่อน เดี๋ยวเราแก้แค้นให้ เดี๋ยวเราแก้แค้นให้นายเองเพื่อน เราลงระดับต่ำกว่านี้อีกหน่อยนึงนะ โอ้โห มันประจันหน้ากับเราอะ ใช้ได้ฮะ ใช้ได้ ใช้ได้ โอ้โห นี่ยิงแทบไม่โดนเลย บินห่างๆก่อนนะ เพราะเราเลี้ยวช้าแล้วปีกเราไม่ดีแล้ว ดีนะที่เครื่องยนต์ไม่เป็นไรอะ โอ้โห ไม่ได้แอสซิสต์ด้วยครับ ซ่อมก่อน กลับบ้านก่อนเลยครับ เราบินไม่ไหวนะ ดูปีกเราดิครับ <laughs> เป็นรูเลย มีทิ้งระเบิดอยู่บนหัวเราอีกอะ
The enemy is winning.
ขอโทษเพื่อน
We must counterattack.
นั่น คนเราก็เป็นอะไรอย่างนี้อะนะ เครื่องยนต์ยังไม่เป็นไรนะ แต่นักบินนี่เจ็บหนักนะครับ เกือบตายนะ นักบินเกือบน็อก ดีนะที่ผมอัพ skill ความอึดนักบินมาด้วย เดี๋ยวเราลงจอด แบบมาตรฐานใหม่เลย เราลงแบบเอาท้องถูพื้นเลยนะ แต่เราความเร็วต้องห้ามถึง 400 นะ เราต้องลดความเร็วอีกนะ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยระเบิดแน่ครับ เดี๋ยวเราปิดเครื่องเลย แบบ กลางหน้าเลย มาลงแบบนี้เลย ค่อยๆลงนะ เดี๋ยวระเบิด ปลอดภัยนะรอบนี้ รอดครับรอด ตานี้รอด ซ่อมเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวเราไปเอาคืนฮะ ไปเลยนะ ลุยเลย เดี๋ยวเรารีบไปให้เร็วที่สุดนะครับ เครื่อง Spitfire นี่เลี้ยวเร็วนะ แต่ผมไม่ชอบตรงที่ว่าเครื่องมันร้อนเร็วนะฮะ ต่อให้เร่งเครื่องแค่100ก็ร้อนนะครับ เดี๋ยวคราวนี้เขาบินมาทางเรานะ เดี๋ยวเราไปเอา Spitfire ก่อน นี่แหละครับ การปะทะแบบลูกผู้ชาย <laughs> เฮอริเคนได้คิวเฉยเลย
If we don't do something fast, the enemy will win.
ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่ได้พลาดที่ใหม่ๆด้วยนะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามเพจของผมด้วยนะ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ